สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับป้ายูนอีกแล้วนะ วันนี้ป้ายูนจะมาทำเมนูไก่ทอดซอสเกาหลี อันดับแรกป้ายูนก็ต้องแง้นรถไปซื้อของ วันนี้ป้ายูนมาโลตัสบ้านโป่งนะ มาถึงแล้วป้ายูนก็ตรงไปในโลตัสเลย วิ่งสี่คูณร้อยเข้าไปที่ขายไก่เลย ตักด้วยความช่ำชองตักแบบไม่มองก็ยังตักได้ ป้ายูนเก่งไหมล่ะหลานๆตักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ได้ไก่มาแล้ว ต่อมาป้ายูนก็ตามหาซอสไก่เกาหลี ได้ซอสไก่เกาหลีมาแล้วป้าไปจ่ายตังค์กัน จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วป้ายูนก็แง้นแง้นรถกลับบ้านแง้นด้วยความเร็ว สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงและหลานห้ามทำตามนะมันอันตรายมากให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างป้ายูนทำก็พอ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ล้างทุกอย่างให้สะอาดเอาไก่มาหั่นหั่นหั่นให้เป็นชิ้นว้าวเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสไก่สักหน่อยด้วยเกลือและพริกไทยอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็มแล้วก็คนคลุกคลุกคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่แป้งทอดกรอบไปผสมสักนิดนึง ต่อมาก็เอาไก่ไปคลุกกับแป้งทอดกรอบคลุกคลุกคลุกทุกอันเลยนะ แล้วก็นำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลย ทอดให้เหลืองกรอบอร่อยหอมไปเลยทอดเสร็จแล้วก็ตักใส่กระมังพักไว้แป๊บนึงเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นก็ราดซอสไก่เกาหลี ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันทุกชิ้นเลยนะ คลุกแรงๆไปเลยไม่ต้องกลัวไก่เจ๊ต่อมาก็มาจัดจานกัน เฮ้ยไม่ใช่จัดถาดสิ ชั้นแรกเป็นผักกาดหอม ชั้นต่อมาเป็นเห็ดเข็มทองทอด ตามด้วยไก่ทอดซอสเกาหลี มาม่าอยู่ตรงกลางไปเลยโรยงาโรยต้นหอมผักชี ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานมาก เป็นถาดไก่ทอดซอสเกาหลี ที่ใหญ่และน่ากินมาก ไหนลองชิมหน่อยสิ ชิมไก่แล้วก็ชิมมาม่า อร่อยมาก ใครอยากกินก็ทำตามได้เลยนะ ทำง่ายมากด้วย วันนี้บ๊ายบาย